สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปโปรแกรมช่วยเล่นในวันนี้นะครับก็จะเป็น ID นี้เลยนะครับสำหรับ ID นี้นะครับก็โดนแบนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราจะสังเกตได้จากรูปโปรไฟล์แล้วก็มีรูปกระทะแผ่นแบนแปะอีกที่นึงนะครับอย่างนี้คือโดนแบนไปแล้วนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะไปดูคลิปโปรแกรมช่วยเล่นของ ID นี้กันเลยนะครับ
เล่น24แมตช์ รายงานด้วยคอนเหรอคอนเหรอ เอดับคู่ แต่กระเป๋ามันสวยดีว่ะ เห็นนะน่ะเห็นนะน่ะรู้อ่ะนั่นน่ะเห็นนะ อุ้ย เขาวิ่งเข้าหา ดูเดี๋ยวก็ดูนะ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  ปุ้ง เป็นไง เป็นไง โคตรเอาอ่ะโคตรเอาอ่ะ กดรายงานนี่กดรายงานนี่กดรายงานเนี่ยซิโป โอ้โหชัด ชัดเลยชัดเลย อุ้ยอุ้ยหมวกอุ้ยหมวกอุ้ยหมวกหาย เดี๋ยวใครคนไทยกดรายงานไซส์เลยดิ ไซส์หรือซิปตัวเนี้ย โป คนไทยเมื่อกี้เนี่ย มีใครคนไทยป่ะกดรายงาน S Z หน่อย S Z หน่อย โป คน ไม่มีสัญญาณตอบรับเลย เดี๋ยวดู อันนี้ โอ้ยคนไทยด้วย เราคนไทยกดรายงานดิเหรอ S I A S I Z S Z S Z ไม่มีสัญญาณตอบรับเลย นั่นเนี่ยดู รู้จุด มันส่องรอเลยนะ ปุ้ง ปุ้งเป็นไงเข้าหัว <laughs> แน่รู้มีตัวไกลมารู้ นั่นแน่เห็นแล้ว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  เป็นไงเรากูอยู่เป็นไงเราเข้าหัวไปดี
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ
มันเห็นมาแต่ไกลอ่ะ